สวัสดีปีใหม่เด้อ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cha Lyicha Official อีกครั้งนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เราก็ภาพแบบๆรัวๆแบบนี้นะคะ เราก็ไปเที่ยวกันค่ะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่วัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ก็ย้อนหลังวันเกิดของลิช่าค่ะ วันนี้เรามาทำภารกิจ Mission Inner Child ค่ะ ก็คือภารกิจ Inner เด็กภายในอุ้ยสดใสสดใสแสนโซน เดินดุกดิกดุกดิกเป็นเด็ก3ขวบ5ขวบนะคะอ๋อ37 ปีแล้วนะคะ วันเกิดปีนี้ครบ 37 เต็ม คอนเทนต์ Inner Child เราต้องเจอเด็ก3ขวบ2ขวบ What are you doing? อุ้ยนี่เด็กโข่ง37 ขวบก็มีนะเด็กวัยรุ่นอยู่ข้างหน้าเรา 15 ปีดูซิดูซิทำอะไรกัน
เอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เอาใหม่ซิเอาใหม่ซิ เมื่อกี้น้องเขามาทักฮัลโหลฮัลโหลบอกสวัสดีค่ะเขาหัวเราะเลย ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ น้องบอกช่องเลยครับ เกิดไม่ทัน บ๊ายบาย
โอ้หน้าพี่เหมือน
ฮะ
ดังเลยพี่ผม FC นะพี่
อะไรนะ
FC ครับพี่
โอ้เกิดทันไหมน้อง น้องเกิดทันพี่ไหมเนี่ย Cha Lyicha Official ค่ะ น้องบอกว่า โอ้งงกว่าเดิม อุ๊ย มีผู้ชายมาขอ add ช่องอ่ะ มีผู้ชายมาขอ add ช่องอ่ะ เด็กบอกว่าเปล่าจะโทรหาแม่ เอาไปละ มีทัศนศึกษาเหมือนทะลุมิติมาเลยอะเมื่อกี้ อะไรอะ อะไรนะคะ Cha Lyicha Official ค่ะ ท่องไปเลยนะ ท่องจนถึงกรุงเทพเลย <laughs> น้องบอกน้องอยู่เชียงใหม่นะคะ <laughs> ฝรั่งหัวเราะฉันอ่ะดูวัดแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าทำไปหลาย part แล้วนะคะใน EP ที่ 3
ทุกคนคะมีคนมาขอสัมภาษณ์ฝรั่งค่ะ
ตอนแรกผมเจอพี่ข้างหลังแล้วเป็นต่างชาติจริงๆพี่เป็นลูกครึ่งปะ
อะไรนะ เป็นลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งอะไร
เป็นไทยเดนมาร์ก นมครัววัวแดงอ่ะ <laughs> นมครัววัวแดงน้องบอกไม่เคยกินสัมภาษณ์อะไรคะ แล้ววันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรกัน
มาเป็นการแบบช่วงคริสต์มาสครูเขาให้มาสัมภาษณ์ฝรั่งเพื่อเป็นการฝึก
อ๋อ
skill
อ๋อครูใช้มา <laughs> ครูใช้มา ได้ค่ะได้ค่ะ แต่พูดภาษาไทยได้นะคะ อย่างนี้จะได้เหรอ สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษแต่ตอบไทยนะ เอาไหม
ได้ได้ได้
<laughs> เขาจะสัมภาษณ์ฉันละ เราจะพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทย
What your name?
My name is Lisha
นิชา
โอเค อ่ะ นั่งไหมคะ
นั่งแล้วกันเมื่อย
Where you come from?
I come from Thailand
คือต้องเดนมาร์กต้องเดนมาร์ก
เอาเหรอไม่อันนั้นเชื้อชาติน้องๆเขามาจากโรงเรียนอะไรคะเนี่ยมา
เอ้ยไม่ได้ไม่มา
วัดบ้านช้างสคูล
จากโรงเรียน
WVC
โอ้ถามนี่ตอบโน่น
เฮ้ยไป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 
วัดบ้านอะไรนะ
วัดบ้านช้างครับวัดบ้านช้างครับผม
ช้างครับ
เป็นคนอยุธยาหรือเปล่า
ใช่
โอเค น้องๆเขาจะมาทำภารกิจนะคะ
What
ชีวิตของพวกเขาก็คือเขาเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็คุณครูภาษาอังกฤษให้น้องๆมาเที่ยวที่วัดนี้วัดพระศรีสรรเพชญชื่อแฟนพี่ น้องบอกเรื่องของเธอ <laughs> นั่นแหละก็คือน้องเขามาทำแล้วก็มาขอสัมภาษณ์อะค่ะ เริ่ม
What place in Thailand do you want to go the most?
ฮะ
โอ้ยพูดงี้น่าเกลียดซีโร่
ขอแอบอ่านได้ไหม อันไหน
อันสามสาม
What place in Thailand do you want to go the most? คุณชอบไปที่ไหนในประเทศไทยมากที่สุด Bangkok and Ayutthaya
Bangkok and อยุธยา
ใช่
กรุงเทพ
ถามก่อนสิ ถามด้วยเมื่อกี้พี่อ่านเฉยๆ
พี่น่าเกลียดซีโร่ อ๋อ What place ที่ไหนวะ What place in Thailand do you want
เดี๋ยวเราขึ้นซับไตเติลให้นะคะ ช่อง YouTube
to go the most?
โอเค พี่ตอบแล้วเมื่อกี้ I want to go Bangkok and Ayutthaya สนุกดีเนาะเหมือนเราได้ไปโรงเรียนทัศนศึกษา
ง่วงปวดหัวเด็ก มสอง Where you do come from?
Where do you come from? มาจากที่ไหน ใช่ไหมI come from Bangkok เป็นคนไทยค่ะ
Bangkok.
ใช่ I come from Bangkok to Ayutthaya นี่น้องมานั่งข้างพี่เลยพี่ได้อ่านด้วยนี่เลยมาจบรู้เรื่อง
โอ้ยโอ้ย
ฝากรายการด้วยนะคะ คนเดียวก็เที่ยวได้
Why you do want to go Bangkok and อยุธยา the most?
ทำไมถึงอยากไปในสถานที่ที่ชอบที่สุดเนี่ยหรอ วันนี้เอางั้นเอาวันนี้เพราะว่าพี่มาอยุธยาบ่อยมากนะคะ
แดดร้อน
วันนี้พี่อยากมาวัดพระศรีสรรเพชญเพราะว่ามันมีเหตุนิดนึง พี่ก็เลยอยากมาที่วัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยค่ะคำตอบ
What food in Thailand do you like the most? Food,
fruit
food, food.
ผลไม้
Yes.
ผลไม้อะไรที่ชอบที่สุดในประเทศไทยไทยอะไรหรอชอบที่สุดในประเทศไทยด้วย
ทุเรียนทุเรียนของขึ้นชื่อเลยทุเรียน
ทุเรียนนี่เป็นลมเลย แม่พี่ชอบแต่ว่าพี่แพ้กลิ่น
แพ้
เคยพยายามลองกินแล้วค่ะ แต่ก็ไม่รอดที่ชอบที่สุดเลยเหรอ เอาเป็นที่ฝรั่งก็ชอบเหมือนกันละกัน banana mango
กล้วยมะม่วง
กล้วยมะม่วง
Please take photo with us.
ได้ yes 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 you can you can ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครูใช่ไหมคะ ค่ะแอบถ่ายน้องๆไปด้วย โอเค ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่มาร่วมอยู่ในกล้องด้วย บ๊ายบาย โรงเรียนอะไรคะฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
วัดบ้านช้างครับ
โอเค ชาวอยุธยานะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันที่นี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ใช่ครับ
วัดอะไรคะ
วัดพระศรีสรรเพชญครับ
ไหนพูดดังๆขอพร้อมกันได้ไหมคะ
วัดพระศรีสรรเพชญครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะโอ้ ขอให้เรียนเก่งๆนะเอายังไม่เสร็จเหรอ
ถ่ายรูปยัง ไม่ได้ถ่ายเลยพี่
เอาแล้วเมื่อกี้กล้องใคร
รูปของครู อันนี้ต้องส่งนะไปในกลุ่มอีกที
เดี๋ยวน้องก็บอกให้ลุกลุกลุกแป๊บนึงเก็บขนมก่อนหวงขนม
ไปวัดมหาธาตุอยู่นะ
ขอถ่ายละ เห็นไหมทุกคน
Inner Child นะคะก็คืออยู่ในหนึ่งในขั้นตอนของผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ Awakening นั่นเองค่ะ การที่เราจะไปขุดปมแก้ไขชีวิตตัวเองนะคะ เราต้องเข้าภายในตัวเองรักตัวเอง self love กับตัวเองนะคะ แล้วก็สนใจชีวิตปมปัญหาต่างๆ รวมไปถึงการย้อนรอยไขอดีตของเราไม่ต้องไปไขประตูอดีตชาติภพใดเลยค่ะ
สนุกดีมีอะไรทำ คะ เอาอีกกลุ่มเหรอลูก
เอาแค่ชาติภพปัจจุบันที่เกิดมาเนี่ยค่ะ
ทำอะไรคะ
เราคลอดออกมาจากคุณแม่นะคะเรามีปมอะไรบ้างนะคะแล้วก็ขุดขุดขุดไปนะคะ
ทุกคนอะไรเนี่ยฉันมาถ่ายคลิปมีแต่คนลุม ทัศนศึกษากับฉันเป็นพระพุทธรูป
ความรู้สึกปมของวัยเด็กที่อยู่ภายในของเด็กที่อยู่ภายในปมของเด็ก เราย้อนกลับไปแก้ปมนะคะ ว่าเราในสมัยเด็ก นะคะ ขาดอะไรหรือว่าต้องเพิ่มเติมอะไร หรือว่าถูกปลูกฝังอะไรมาเราไปแก้ไขแก้ไขค่ะ เพราะว่าปมเด็กนี่แหละค่ะสำคัญที่สุดมันทำให้โตขึ้นมานะคะ สะสมสะสม จนเป็นปมที่แก้ยากนะคะ ถ้าเราไม่ตื่นรู้เราก็จะไม่แก้จนตายจากไปก็วนมาเกิดใหม่นะคะแต่ถ้าเราตื่นรู้แล้วนะคะ
เขาเกิดไม่ทันฉันสักคนหรอก
เราก็จะแก้ไขปมทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่อให้อดีตเป็นเพียงเงาเป็นอาหารจานเก่า และทำปัจจุบันทุกวันทุกวันเหมือนพ่อครัวทำอาหารดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปนะคะทำให้พรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าก็เป็นปัจจุบันที่เป็นอนาคตที่ดีขึ้นดีขึ้นไปอย่างนี้ทุกวันค่ะ
ให้น้องๆออก YouTube ฉันไปด้วย ตอนนี้นะคะก็ได้เข้ามาระหว่างที่ตอนเข้ามาจากประตูเนาะก็คนอื่นเขาเลี้ยวขวาวนอย่างที่บอกอีฉันก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็วนไปรอบนู่นที่ฉันวนไปอันนู้นประตู เนี่ยประตูแล้วก็วนไปโน่นเลยนะคะ จนอ้อมมานี่ อ้อมมาพออ้อมมาเสร็จปุ๊บก็ออกมาเมื่อกี้ที่เจอน้องหนุ่มๆมาแล้วก็เดินมาทางนี้เดินมาทางเส้นนี้เลยนะคะเดินมาเรื่อยๆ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 จนอยู่ตรงนี้นะกล้องอาจจะเวียนหัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวพออยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะออกแล้วครับ ได้ บ๊ายบาย ก็จะออกจากวัดพระศรีสรรเพชญแล้วอ่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ได้มาที่วัดพระศรีสรรเพชญมาแล้วรู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจรู้สึกเป็นอะไรที่มันได้พักผ่อนอ่ะแม้ว่ามันเหนื่อยการเดินทางนะแล้วคนก็เยอะแล้วก็เมื่อยแบกของแต่ว่าทุกๆครั้งมาขับรถยนต์มามีเพื่อนมามีคนมาด้วยตลอดก็ไม่ได้เหนื่อยมาก แต่ก็รู้สึกเฉยๆ ไม่รู้ว่ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอครั้งเนี้ยรอบเนี้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยตื่นก็เช้าเดินทางก็ไกลจากบางกะปินะทุกคนมีนบุรีบางกะปิมา ที่อยุธยาฉันก็มาได้นะ <laughs> นั่งรถสองแถว รถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟไทย แล้วก็มอเตอร์ไซค์โอ้ฉันมาอยุธยาได้ โดยที่ไม่มีรถยนต์ มันเป็นอะไรที่ฉันตื่นรู้หลังจากตื่นรู้คือแบบเฮ้ยเราไม่ต้องยึดติดบ้านหลังใหญ่โต เงินทองมากมาย ค่าใช้จ่ายเดินทาง อาหารการกินหรูหราแพงๆ หรือไม่ไปไหนเลย เพราะไม่มีรถ ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีรถ ฉันไม่ไปไหน ฉันไม่อะไร ไม่ทำอะไรเลย ซึ่งแบบเฮ้ยชีวิตคนเรามันมีท่องเที่ยวเดินเหิน แล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำอ่ะ มาเจอคนใหม่ๆ มาเจออะไรแบบสนุกสนุกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีความสุขมากเลยนะ มีความสุขที่แบบได้ทำอะไรที่ง่ายๆ ยากๆผสมรวมกัน แล้วก็ท้าทายตื่นเต้น หลายคนเห็นคลิปนี้ก็อาจจะแบบแล้วไงอ่ะ เป็นเรื่องธรรมดา ก็แค่มาอยุธยาเอง ก็แค่นั่งสองแถวรถไฟรถเมล์เอง ซึ่งใช่มันก็แค่นั้น เพราะตอนเด็กๆลิช่าโตมาก็คือไม่ได้ร่ำรวยเนาะ ก็คือได้แบบว่าต้องนั่งรถเมล์ต้องนั่งตุ๊กตุ๊กแท็กซี่รถโดยสารอย่างนี้ไปกับคุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องที่เคยชินอยู่แล้ว ธรรมดาอยู่แล้ว แต่พอเราเริ่มแบบทำงานมีอาชีพมีรายได้ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองคนเดียวลำพังเลยนะคะ ไม่มีใครมาช่วยเลย ทำได้เอง ภูมิใจเอง มั่งมีเอง ร่ำรวยมีบ้านมีรถ บ้านไม่รู้กี่ครั้งกี่หนกี่หลัง รถก็ไม่รู้กี่ครั้งกี่หนกี่คัน รถนี่3คันเป็นอย่างต่ำที่ซื้อเองผ่อนเอง บ้านก็คือผ่อนเอง ดาวเอง3หลัง3ครั้งเป็นอย่างต่ำก็ไม่รู้ทำไม แต่ด้วยความที่มันตัวคนเดียวมันหนักมันเหนื่อยมันแบกมันก็เปลี่ยนเวียนไปเรื่อยๆก็ล้มเลิกไปนะคะ จนปัจจุบันก็คือไม่ได้ยึดติดกับการต้องซื้อรถหรือว่าซื้อบ้านแล้ว แต่มันมีความสุขที่แบบว่าเราได้ใช้ชีวิตได้เอาเงินมาได้กินได้ซื้อได้ให้คนที่เรารักอะไรแบบเนี้ยค่ะ ได้มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราเอาเงินไปเติมน้ำมันก็ได้ เพราะว่านี่ก็มีแผนที่ปีหน้าจะซ่อมรถคันเก่า แล้วก็มีแผนว่าจะออกรถคันใหม่ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นแผนการ แต่ว่าปัจจุบันของเราคือแบบเฮ้ยแล้วเราจะเดินทางยังไง ถ้าเรารถเราเสีย แล้วเราก็ยังไม่มีรถคันใหม่ ฉันจะไม่ไปไหนเลยเหรอ ฉันจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ ฉันจะไปแค่ปากซอย แล้วถ้ามีงานค่อยไปอย่างเงี้ยเหรอ พอมีงานเราก็รับแล้วก็ไปทำ ช่วงที่งานยังไม่ได้เข้ามา เราก็สร้างธุรกิจสร้างงานสร้างชีวิตเราในบ้านเราได้ ไม่พอ ฉันอยากจะไปไหนที่นอกเหนือจากการที่ไปธุระไปงาน ฉันอยากจะไปเที่ยวอยากจะทำอะไร ฉันก็ไปทำเนาะด้วยเป็นแบบชีวิตของฉันเอง มีความสุขอิสระ แม้ว่าเรามีครอบครัวมีคุณแม่ มีน้องหมาน้องแมว แล้วก็มีแฟนมีคนรักนะคะ หรือว่ามีเพื่อนมีสังคม ฉันก็สามารถมีอิสระในจิตวิญญาณในจิตใจแล้วก็ชีวิตของฉันได้ ฉันเลือกได้กำหนดได้แล้วก็ลิขิตเองได้แล้วก็สร้างเองได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นความสมถะความง่าย ความสบาย หรือว่าจะเป็นความสุขสบายร่ำรวยมั่งคั่งเราคิดเนรมิตจินตนาการแล้วก็สร้างเองได้ทุกอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีความสุขจากภายในก่อนนะคะ ภายในไม่ใช่ร่างกายอวัยวะนะ ของอัตตาร่างกายนี้ไม่ใช่นะ ภายในคือจิตวิญญาณลึกๆเลยค่ะ ลึกๆเลย จิตวิญญาณ แล้วก็ไล่มาที่ความคิดหรือว่าสุขภาพภายในจนถึงภายนอกอัตตาตัวตนร่างกายนี้อวตารนี้นะคะ ก็ให้มันออกมาเปล่งความสุขและจะมีความสุขให้กับทุกๆคนจนมีคนเข้ามาในชีวิตมากมายนะคะ แล้วก็มีความสุขสนุกมีคนแปลกหน้ามีเพื่อนใหม่ๆ ทั้งทางจิตวิญญาณแล้วก็ทางร่างกายอวตารนี้ทางโลกมนุษย์นี้นะคะ เราก็เกิดมาชาตินี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยชีวิตเรามีคุณค่า ต้องใช้ชีวิตอย่างไรให้มันคุ้มค่ากับการที่เกิดมา เหมือนที่เรามาเที่ยวที่เนี่ยค่ะ เป็นสถานที่เก่าแก่ 10 ปี 20 ปี 100 ปี พันปี หมื่นปี แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราเกิดมาเท่าไหร่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรู้ เอาแค่ว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครในปัจจุบัน แล้วเราไม่ต้องไปรู้อะไรมากมาย เราแค่รู้ว่าอดีตมันยังไง เราก็วางมันไว้ ทำปัจจุบันไปเสมอๆนะคะ อนาคตมันก็จะเป็นในสิ่งที่เราสร้างเอาไว้จากปัจจุบันนั่นแหละค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ มาตื่นรู้ ตื่นรู้คือไม่ใช่เรื่องของโง่เก่งฉลาดดีเลวอะไรเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของภายในว่าฉันรู้ว่าจริงๆแล้วฉันคือใคร ฉันคือร่างกายตัวตนอัตตานี้เหรอ หรือฉันเป็นจิตวิญญาณที่มันไม่เคยสูญไม่เคยดับไม่เคยสิ้นไม่เคยตาย วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะ แปลว่าเราจะต้องมาตื่นรู้และรู้จักตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริงนั่นก็คือจิตวิญญาณแล้วก็จิตเดิมแท้ของเรา ไม่ใช่มารู้จักตัวตนว่าชาติภพนี้ฉันเป็นเพศนี้คนนี้ชื่อนี้อาชีพนี้เป็นคนแบบนี้ แล้วรู้จักแค่นี้อะค่ะ เพราะว่าตายไปแล้วมันก็สูญสิ้นไปแล้วนะคะ มันก็จะไปเป็นคนใหม่ร่างใหม่ เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้จักจิตวิญญาณและก็ inner ภายใน ตัวตนที่เป็นจิตเดิมแท้ของเราในมิติต่างๆ ให้มากกว่าตัวตนอัตตาชาตินี้ ตัวตนอัตตาชาตินี้เราก็ใช้เป็นเครื่องยนต์รถยนต์ขับเคลื่อนให้เราได้มีชีวิตนะคะ ในจิตวิญญาณที่ได้มาเกิด แล้วก็ทำภารกิจทำชีวิตต่างๆ ให้มีความสุขสว่างความรัก รักไร้เงื่อนไข แล้วก็เลื่อนระดับจิตของเราอะให้เป็นจิตที่มันมีความสุขให้ได้ แล้วก็ลดวางตัวตนอัตตาอีโก้ของเรา แต่ก็ต้องมีด้วยนะคะ ไม่ใช่ลดคือแบบฉันไม่มีอัตตาตัวตนเลย ฉันต้องขจัดออกไปให้หมดไม่ใช่ เพราะอัตตาคือตัวตนของเราไง ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเกิดที่นี่มาเพราะอะไรเป็นใครอย่างไรในชาตินี้ <laughs> แต่ว่าในที่ตัวตนแท้จริงเราคือไม่ใช่ร่างกายตัวตนอัตตา มันเป็นจิตวิญญาณข้างใน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้ค่อยๆศึกษากันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พาเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้ยังไงนะคะ แบบในเชิงจิตวิญญาณ เพราะ6ปีที่แล้วลิช่าทำคนเดียวก็เที่ยวได้แบบ เหมือนมีความสุขอะแต่ไปดูแล้วก็มึงก็ทำแบบง่ายๆ ทุกๆ เงียบๆเหงาๆ คือดูไม่ได้มีพลังงานอะไรนะ ก็ดูตัวเองอยู่เหมือนกัน ก็เลยแบบโอเค เป็น reference ในอดีตของตัวเอง แล้วก็มาทำใหม่ด้วยพลังงานใหม่ ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ลิช่า ณราวดี และวัดพระศรีสรรเพชญ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาที่สถานีรถไฟแล้วค่ะกำลังขึ้นรถไฟกลับนะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างรอรถไฟมานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานสักหน่อยเนี่ยดูสิประหยัดค่ารถได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็สมบุกสมบันสนุกสนานนะคะ ไม่พอยังเหลือเงินมากินข้าวอาหารอร่อยกาแฟอุ้ยกรุบกริบกรุบกริบอิ่มท้องสบายใจสำราญใจกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะอวยพรตัวเอง แล้วก็อวยพรทุกคนด้วยให้มีความสุข พลังรัก พลังสว่าง สุขล้นไปเลยค่ะ เอาละค่ะ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
สวัสดีปีใหม่เด้อ